HYPER PIXEL สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมอาจารย์ชาติวรชาติสดศรีนะจ๊ะ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับ LENS ของ Canon RF ตัวใหม่กันนะครับ นั่นก็คือ LENS เจ้าตัว RF 14-35 f4L IS ครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ เจ้าตัว Canon ตัวนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยถ้าใครเคยใช้สมัยยุคที่เป็น EF เนี่ยมันจะมี LENS ที่มีความใกล้เคียงกับตัวนี้ก็คือ 1635 f4L IS ซึ่งผมใช้อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัว 1635 f4L IS เนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ใครไม่เคยดูไปดูย้อนหลังได้ ในขณะเดียวกันเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับตระกูล R นะครับ ซึ่งตัวนี้มีความน่าสนใจคืออย่างแรก ๆ ที่เห็นได้ชัดเลยคือ มันให้มากว้างสุดที่ 14 มิล ซึ่งอันเก่าเนี่ยจะให้มาแค่ 16 มิลนะครับ ใครไม่เคยเห็นความแตกต่างระหว่าง 14 มิลกับ 16 มิลเดี๋ยวขึ้นภาพตัวอย่างให้ดู ในขณะเดียวกันตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่านอกเหนือจากที่มันเป็น 14 มิลแล้วเนี่ยถ้าดูกระบอกมันนะ ผมว่าเหมือนจะเล็กกว่าเดิมนิดนึงด้วยซ้ำนะ แล้วก็ดูมีความตะมุตะมิ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เมื่อทันทีที่คุณซูมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นหน้า LENS มันขยับนิดนึงไม่เยอะนะ หน้า LENS มันจะขยับนิดนึงนะครับเจ้าตัวนี้จะมีวงแหวนด้วยกันถึง 3 วงนะครับ คือวงแหวนซูม วงแหวนโฟกัสให้มันชัดอันที่2เนาะและบนสุดนะครับที่อยู่ใต้วงแหวนสีแดง เป็นวงแหวนปรับ multifunction ซึ่งคุณจะต้องสามารถไป setting เอาในตัวกล้องตระกูล R ว่าตัวนี้จะให้ปรับ f stop ปรับ speed หรือปรับ ISO ก็ว่ากันไป วงแหวน 2 ตัวที่เป็นตัววงแหวนโฟกัสกับวงแหวนที่เป็นหมุนซูมเป็นยางนะครับ แต่สำหรับวงแหวนที่เป็น multifunction นะครับ ตัวนี้จะเป็นวงแหวนพลาสติกที่ทำมาแตกต่างวัสดุกับเจ้าตัววงแหวนที่ 2 ตัวที่ผมพูดไปนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะมี hood ด้านหน้าแบบนี้ hood เล็กไปนิดนึงนะสำหรับผมนะ แต่อาจจะเป็นเพราะเขาใช้ 14 มิลเขาอาจจะกลัวติดขอบดำก็เลยใช้ hood ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์ hood นะครับ EW 83P นะครับก็จะหน้าตาแบบนี้ ในขณะเดียวกันตรงบริเวณด้านหน้า LENS นะครับก็จะเห็นว่ามันเป็น LENS ที่มีขนาดวงแหวน diameter นะครับอยู่ที่ 77มิลลิเมตรใครจะซื้อฟิลเตอร์ใส่คำนวณดีๆนะ ในขณะเดียวกันนะครับ ด้านนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ามีปุ่มสวิตช์ on off ของ Auto Focus อยู่นะครับบนสุดลงมาข้างล่างนะครับจะเป็นตัว Image Stabilizer ให้เลือก on off เช่นเดียวกัน ซึ่งเจ้าตัวระบบกันสั่นตัวนี้นะครับเป็นระบบกันสั่นที่ช่วยให้ภาพนั้นไม่สั่นไหวเมื่อใช้ speed shutter ค่อนข้างต่ำแต่ใช้แทนขาตั้งไม่ได้นะจ๊ะเตือนไว้ก่อน ภายในตัวของชิ้น LENS เนี่ยโหดมากๆตัวนี้นะครับ เพราะว่าพอไปลองใช้แล้วเนี่ยมันคมตั้งแต่จุดตรงกลางภาพไปถึงขอบภาพเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ เพราะเขาอัดชิ้น LENS aspherical หรือการแก้ไขความคลาดทรงกลมหรือพูดง่ายๆถ่ายมาแล้วมันจะป่องๆบวมๆโค้งๆ ตัวนี้ให้มาถึง 3 ชิ้น นอกจากนั้นยังมี LENS Ultra Low Dispersion นะครับซึ่งเป็น LENS แก้ความคลาดสีนะครับอีก 3 ชิ้นนะครับกลายเป็น 6 ชิ้นเข้าไปแล้วที่มีเป็น LENS พิเศษอยู่ในกระบอกเล็กๆ กระบอกนี้ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการเคลือบด้วยฟองอากาศนะครับที่ผิว LENS นะครับหรือ ASC นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันช่วยทำให้ลดการเกิดแสง ghost เกิดแสง flare ที่บริเวณด้านหน้าของตัว LENS นั่นเองครับทำให้คุณภาพค่อนข้างดีมากๆนั่นเองครับนอกจากนั้นนะครับเขาไม่ได้มีแค่ระบบ Air Sphere Coating นะครับหรือ ASC ที่เป็นระบบฟองน้ำนะครับยังมีระบบการเคลือบด้วยฟลูออรีนอีกชั้นหนึ่งด้วยทำให้คุณภาพ LENS เนี่ยลดแสง flare แล้วก็ให้ความคมชัดความคลาดเคลื่อนสีที่น้อยนะครับซึ่งปกติเนี่ย LENS wide เนี่ยมันจะมีอาการยืดของภาพออกใช่ไหมภาพมันจะมีความเหลือบๆยืดๆออกมานี่ตัวนี้ช่วยให้ภาพมันคมชัดใสแม้ว่าที่ขอบภาพก็ตามไม่ว่าจะ f-stop ที่เท่าไหร่ภาพก็จะได้ bokeh ที่สวยงามเป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าเขามีใบ blade ทรงกลมถึง 9 ใบแปลว่าหรี่รูรับแสงเท่าไหร่ bokeh ก็ยังค่อนข้างกลมดูเป็นธรรมชาติสวยงามทุกมิตินั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับ f-stop เนี่ยเปิดกว้างสุดตัวนี้อาจจะไม่ใช่ 2.8 นะได้แค่ f4 กว้างสุดไปถึง 22 นั่นเองนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยปกติ LENS wide แล้วไม่ค่อยเปิดกว้างสุดอยู่แล้วนะครับเพราะเปิดกว้างสุดมันจะชัดตื้นมากเกินไปเราก็จะใช้ f4 ถึง 22 ซึ่งอันนี้ก็เพียงพอนะครับรวมไปถึงการเลือกใช้ body นะครับตัวนี้จะเห็นว่า body ข้างนอกเป็นแบบวัสดุใหม่แล้วซึ่ง body แบบนี้จะมีน้ำหนักเบาลงนะครับแล้วก็ยังมีความแข็งแรงทนทานใช้ได้อยู่ครับมาพูดถึงในส่วนของตัวชิ้น LENS นะครับนอกเหนือจากจะมีชิ้น LENS aspherical ถึง 3 ชิ้นกับ UD นะครับหรือ Ultra Low Dispersion อีก 3 ชิ้นตัวนี้จริงๆแล้วมีชิ้น LENS อยู่ทั้งหมด 16 ชิ้น 12 กลุ่มด้วยกันนะครับทำให้มันทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพโอ้โหชิ้น LENS เยอะจริงๆทำให้ซูมภาพทุกมิติแล้วคุณภาพยังดีตลอดช่วงนั่นเองครับในส่วนของการใช้งานเนี่ยนะฮะตัวนี้จะให้มุมภาพการรับภาพค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวนะครับยิ่งทางยาวโฟกัสน้อยเท่าไหร่องศาการรับภาพยิ่งกว้างมากๆนะครับในส่วนของการขับเคลื่อนหรือการโฟกัสนะครับตัวนี้ทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วและนุ่มนวลมากๆนะครับเพราะเป็น Nano USM Motor นะครับแบบใหม่นะครับซึ่งมีขนาดเล็กทำให้ตัว LENS เล็กแต่ยังสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงมากๆตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่มาลองใช้งานกันเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็น LENS ตัวหนึ่งที่มหัศจรรย์แล้วก็ให้ภาพที่สนุกสนานกับที่ 14 มิลเห็นแล้วติดใจมากๆใช้แล้วชอบมากๆเลยครับเพราะมันทำให้ผมถ่ายภาพในสถานที่ที่เรียกว่าเข้ายากพื้นที่แคบและได้ภาพในองค์ประกอบที่ไม่สามารถทำงานได้จริงใน LENS ทั่วๆไปนะครับ 14 มิลสามารถช่วยให้ผมรอดตายได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นคุณสมบัติที่ประทับใจมากๆแต่ราคาจัดจำหน่ายสำหรับเจ้าตัว LENS ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับสำหรับประกันศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะซื้อก็ลองเก็บกระตุ้งกระตังกันให้ดีๆแล้วกันนะครับเพราะราคาก็เอาเรื่องพอสมควรกับ F4 ตัวนี้ซึ่งถ้าเป็น f 2.8 แน่นอนครับราคาสูงกว่านี้แน่นอนก็ซัดมันไปประมาณ 8-9 หมื่นประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็น LENS RF อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเรียกได้ว่าถ้าเทียบกับ 16-35 f4 LIS ของผมค่อนข้างเห็นความแตกต่างในรายละเอียดเมื่อใช้ F กว้างแล้วก็ที่ขอบภาพอย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ ก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้เราจะพาไปดูภาพนะครับเซตแรกนะครับจะเป็นภาพที่ถ่ายที่ทุ่งทานตะวันนะครับบริเวณใกล้ๆกับเขาจีนแลนั่นเองนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับที่นี่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าพื้นที่ที่เราไปนั้นจะเป็นพื้นที่อยู่ภายใต้เงาของภูเขาและมีแสงแดดเฉียงๆเข้ามาตอนบ่ายๆเย็นๆนะครับทำให้แสงเนี่ยเข้ามาเรียกได้ว่าเป็นแสงที่ถ่ายได้ค่อนข้างยากพอสมควรแต่มันก็จะมีความสวยงามนะครับเพราะจะทำให้เกิด rim light ซึ่งถ้าเกิด LENS ที่มีคุณภาพไม่ดีพอเนี่ยอาจจะเกิดอาการฟุ้งหรือขอบม่วงเกิดขึ้นได้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าคุณภาพของ LENS ตระกูล RF กับกล้อง Canon EOS R3 จะทำงานแม่นยำกันขนาดไหน มาดูภาพแรกเลยนะครับในภาพนี้จะเห็นว่าโอ้โหพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเฟรมกลางเฟรมเลยนะฮะแต่เอาต้นทานตะวันมาบังนิดหน่อยนะครับก็จะเกิดการประกายแสงออกมาเป็นแฉกๆเนื่องจากเราใช้ f ค่อนข้างแคบนะครับประมาณ 11-16 นั่นเองจะเห็นได้ว่าในภาพเนี่ยเราเปิดที่ 14 มิลกว้างสุดนะครับคุณจะเห็นว่ามันมีอาการ distortion หรือการเบี้ยวหรือเบนเนี่ยนิดหน่อยแต่อาการบวมเนี่ยน้อยมากนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าดูความคมชัดบริเวณขอบภาพเนี่ยโอ้โหจะเห็นได้เลยว่ามันไม่ค่อยมีอาการ soft ตรงขอบอย่างชัดเจนนะครับมันเลี้ยงคุณภาพตั้งแต่ตรงกลางกับตรงขอบได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวในขณะเดียวกันเนี่ยตรงขอบเนี่ยมันไม่ได้เบลอจนแบบน่าเกลียดเหมือนหลายๆตัวนะฮะแล้วก็อาการขอบม่วงเนี่ยน้อยมากทั้งที่ภาพนี้ถ่ายย้อนแสงสุดๆคราวนี้มาดูในส่วนของดอกทานตะวันครับที่หันหน้าเข้าหากล้องนะครับจะเห็นได้ว่าภาพนี้เนี่ยเมื่อเอาตัวกล้องไปจ่อบริเวณด้านหน้าแม้ว่าจะเป็น LENS 14 มิลนะครับก็จะพบว่าการโฟกัสใกล้ระยะขนาดนี้เนี่ยยังโฟกัสได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่า 14 มิลตัวนี้โฟกัสได้ใกล้พอสมควรเลยทีเดียวอันนี้พอดีผมกังวลเรื่ององค์ประกอบภาพนะครับก็เลยไม่ได้จ่อใกล้ที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดใครเคยไปเนี่ยดอกทานตะวันที่เป็นไซส์เล็กนะฮะที่เป็นไซส์ต้นเตี้ยประมาณหน้าอกคนเนี่ยมันก็จะดอกประมาณนี้ดอกประมาณนี้เองนะไม่ใช่แบบพันใหญ่นะถ้าพันใหญ่มันจะดอกเบ้อเร่อเลยเป็นฟุตเลยอันนี้ดอกมันจะเล็กลงนะครับแต่ว่าเราเข้าไปใกล้แล้วก็โฟกัสชัดพบว่าโอ้โหรายละเอียดและความคมชัดเนี่ยถ้าเราซูมเข้ามาตรงใจกลางดอกเกสรเนี่ยชัดมากๆเลยครับโอ้โห LENS ตัวนี้นี่เรียกว่าผลิตมาดีมากๆใช้ชิ้น LENS พิเศษเยอะมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการถ่ายทอดสีสันจะเห็นได้ว่าในภาพนี้แสง flare มากระทบบริเวณหน้า LENS เนี่ยน้อยมากๆนะครับ แทบจะไม่มีเลยนะฮะมี ghost อยู่บริเวณภูเขาอะเล็กๆกลมๆบางๆอยู่2อัน อันนี้ก็เป็นผลมาจากการเคลือบพิเศษของตัวชิ้น LENS 14-35 ตัวนี้นะครับก็เลยทำให้คุณภาพออกมาค่อนข้างดีมากๆคราวนี้เรามาดูการถ่ายภาพที่เรียกได้ว่าทั้งโหดและยากแล้วก็ต้องใช้เทคนิคพิเศษในการถ่ายนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัว Canon EOS R3 เนี่ยไม่มีที่ไหนแล้วครับที่มันเหมาะสมกับมันเท่ากับบางปูครับสถานที่พักตากอากาศบางปูนะครับก็แทบจะไม่ต้องบอกอยู่แล้วว่าจะไปถ่ายอะไรนั่นก็คือฝูงนกนางนวลผู้หิวโหยนั่นเองครับซึ่งอันนี้จะเห็นได้เลยนะครับว่าภาพแรกเปิดมานี่เป็นภาพนกนางนวล3ตัวกำลังแย่งกากหมูบนท้องฟ้ามีก้อนเมฆทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นแสงพระอาทิตย์เข้าซึ่งอันนี้เราใช้ LENS 14-35 ก็จะเห็นได้ว่าเลนส์ 14-35 ก็โฟกัสไม่แย่เลยนะและที่สำคัญมันสามารถเก็บรายละเอียดของก้อนเมฆทางด้านซ้ายมือได้ค่อนข้างดีมากๆทำให้เราเห็นว่าเมฆเนี่ยมันไม่ over หลุดนะครับแล้วก็ยังเห็นนกสว่างสดใสดีอันนี้ถือว่ากล้องทำงานได้ดีมากๆครับ คราวนี้เราย้าย location มาที่บางแสนกันดีกว่านะครับที่บางแสนเนี่ยผมก็มีโอกาสไปถ่ายช่วงเย็นๆนะครับในภาพแรกเนี่ยจะเห็นว่าเป็น silhouette ของเจ้าตัวร่มบริเวณริมชายหาดก็จะดูเป็นสูงๆแปลกๆแล้วก็มีพระอาทิตย์ตกซึ่งพระอาทิตย์ตกตอนนั้นนะมันยังไม่ได้ตกแบบเยอะมากนะครับมันก็ยังค่อนข้างสว่างจ้าอยู่ในสิ่งที่เราเห็นก็คือมันจะ balance ในส่วนของก้อนเมฆใกล้ๆพระอาทิตย์ที่มันเป็น over ขาวๆเนี่ยให้มันมีเนื้อหรือมีโทนค่อนข้างดีนะครับในส่วนของสีดำหรือส่วนของที่เป็น silhouette ของตัวร่มแล้วก็พื้นทรายเนี่ยก็ไม่ได้ดำแบบโอ้โหมืดสนิทตื้อไปเลยนะเลี้ยงโทนสีดำได้พอสมควรส่วนสีสันเนี่ยในภาพก็จะพบว่าก็ดูใกล้เคียงตรงความเป็นจริงดีนะครับส่วนใครชอบสีสดกว่านี้ก็สามารถไปเร่งสีเพิ่มสีเอาได้นะครับแต่ตัวฐานสีของเขาก็ถือว่าถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างแม่นยำดีครับตัวนี้ก็ถ่ายแบบในที่แสงน้อยมากๆนะครับเพราะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับแล้วจะเห็นได้ว่าท้องฟ้าเนี่ยมันมีริ้วๆของแสงที่มันสะท้อนเนี่ยสวยมากๆนะครับมันเลนส์วายเนี่ยมันวายแล้วมันดีมากๆเพราะคุณสังเกตจากต้นเสาด้านข้างเนี่ยต้นเสาด้านข้างซ้ายเนี่ยจะพบว่าเสามันขนานกับรูปพอสมควรเลย นั่นหมายความว่า LENS ตัวนี้อาการโก่งงอหรือเบี้ยวเนี่ยน้อยมากๆนะครับภาพนี้ออกมาค่อนข้างจะเรียกได้ว่าแหม14 ตัวนี้ของมันต้องมีจริงๆในขณะเดียวกันถ้าดูบริเวณศีรษะของน้องนะครับด้วยความที่เราดัน ISO ค่อนข้างเยอะแล้วก็ F เนี่ยไม่ได้เปิดแคบนะอันนี้ F เปิดค่อนข้างกว้างก็จะพบว่ามันคมชัดลอยออกจากฉากหลังนะครับดินที่มือของน้องสีหน้าแววตาพื้นผิวของน้องโอ้มาดีมากๆนะครับไม่มีอาการขอบเหลือบใดๆถ้าไปดูตรงพื้นทรายตรงที่น้องเขานั่งนะครับแม้ว่าจะเปิด F กว้างนะ นี่แล้วก็จะพบว่าเฮ้ยมันก็ยังคมอยู่อะแม้ว่าจะเปิด F กว้างนะคมอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเหลือๆเลยนะฮะไม่ได้แบบออกมา soft เบอร์เหมือนอย่างที่เราเคยรีวิวไปหลายๆตัวนะอันนี้ถือว่าตรงกลางกับตรงขอบเนี่ยถ้าเปิด F กว้างสุดอยู่ในเกณฑ์รับได้แต่ถ้าเกิดหรี่รูแสงแคบมาสัก 5.6 ถึง 11 นะจบเลยนะฮะแทบจะดูไม่ออกเลย8ถึง 11 เนี่ยรู้เรื่อง ภาพนี้ผมก็วางติดกับพื้นเหมือนกันนะครับในตอนที่พระอาทิตย์ตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาซึ่งถ้าสังเกตให้ดีนะครับนักท่องเที่ยว3คนที่อยู่บริเวณด้านซ้ายเนี่ยจะ soft ๆเบอร์ๆหน่อยๆเพราะเนื่องจากใช้ speed ต่ำมากนะครับแต่ด้วยความที่ LENS ก็มี IS แล้วก็กล้องก็มี IS นะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะเอามือวางต่ำๆแต่ไม่ติดพื้นเนี่ยแล้วกด shutter speed ต่ำๆได้นะครับเพราะถ้าเกิดเราใช้ speed shutter สูงอะ noise มันก็จะมาใช่ไหมแต่ในภาพนี้คุณจะพบว่าในส่วนมืดที่เป็นผืนทรายเนี่ยยังมี detail ได้ดีในขณะตรงที่พระอาทิตย์ตกท้องฟ้าจะไม่เป็นสีขาวล้วนมันจะเป็นออกเลื่อๆเทาๆเหลืองๆสวยมากๆก็เลยทำให้ภาพนี้ถ้าไปแต่ง raw file นี่สบายเลยนะฮะสามารถดึงส่วนสว่างส่วนมืดได้เลยภาพนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับ คราวนี้เราลองข้ามฟากไปถ่ายที่หัวลำโพงกันดูนะครับซึ่งหัวลำโพงเนี่ยก็เรียกว่าอีกไม่นานก็จะกลายเป็นสถานที่แห่งความทรงจำซะละงานนี้ก็ไม่พลาดนะครับไปบันทึกความทรงจำกันสักหน่อยอย่างในภาพนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าโหมันเลี้ยง detail ได้ดีมากๆสวยมากๆนะครับแล้วเจ้าตัวตึกหัวลำโพงนะฮะเขาก็จะมีการเปิดไฟประดับประดาสวยงามมากรวมไปถึงสิ่งที่ต้องระวังอย่างเช่นป้ายโฆษณาด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของไฟที่ค่อนข้างสว่างอันนี้ก็สามารถควบคุมได้ดีนะครับแล้วก็ตึกที่อยู่ไกลๆนั้นก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าภาพนี้ใช้ speed shutter ช้า ISO ไม่สูงนะครับ F แคบนะฮะเลยเห็นไฟเป็นแฉกๆแบบที่เราเห็นในภาพแล้วเราก็จะเห็นไฟถนนเนี่ยรถวิ่งเนี่ยเป็นเส้นโค้งไปโค้งมาสวยงามมากๆครับ อย่างในภาพนี้นะครับถ่ายบริเวณด้านนอกนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าภาพนั้นเนี่ยให้ perspective ค่อนข้างดีนะครับดูแล้วไม่ค่อยเบี้ยวมากสักเท่าไหร่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ่ายข้างนอกแดดมันแข็งใช่ไหมครับเราสามารถใช้ f-stop แคบมากๆเพื่อให้มันชัดตั้งแต่ดอกไม้สนามหญ้าเนี่ยไล่ไปถึงตัวหัวลำโพงเนี่ยได้อย่างชิวๆเลยก็เลยทำให้ภาพนี้ชัดตั้งแต่ข้างหน้าไปถึงข้างหลังนะครับ ในตัวของ 14 มิลเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือมันจะให้มุมมองที่แปลกแตกต่างจากที่เราเคยเห็นนะครับอย่างในภาพนี้ผมยืนอยู่ที่ริมถนนอยู่ด้านในรั้วนะครับก็จะมีธงเนี่ยปักอยู่รอบๆรั้วของตัวน้ำพุนะครับมันก็จะมีธงเนี่ยปลิวสะบัดไปไปมามาเราก็เล็งกล้องนะครับแล้วก็คอยจับธงไว้นะครับแล้วพอลมมันสะบัดปลิวไปปลิวมาเนี่ยเราก็ถ่ายในจังหวะนั้นก็มีนักท่องเที่ยวเข็นกระเป๋ามาพอดีนะก็เลยกลายเป็นว่าโชคดีนะครับได้จังหวะธงที่พลิ้วสวยงามนะครับเป็นธงชาติล้อไปกับตัวธงที่ประดับบนอาคารแล้วก็มองเห็นนักท่องเที่ยวที่กำลังยืนรอรถก็ดีกำลังเข็นกระเป๋ามาก็ดีภาพนี้ชอบนะ คราวนี้มาดูในที่แสงน้อยดีกว่าครับในที่แสงน้อยเนี่ยปกติถ้าเกิดเราใช้ speed shutter ช้าใช้ขาตั้งใช่ไหมมันจะไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันก็จะสามารถได้ภาพที่คมชัดแต่ปัญหาคือในขณะที่เราจะต้องหยุดการเคลื่อนไหวของสิ่งที่เคลื่อนมาอย่างเช่นเรือในภาพเนี่ยถ้าเราใช้ speed shutter ช้าตึกสว่างแต่ว่าเรือมันจะเบลอแล้วก็ยืดทำให้เราดูไม่ค่อยชัดเจนในภาพนี้เราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับใช้เป็น handheld ถือธรรมดานะครับแต่ว่าในภาพเนี่ยเราใช้วิธีดัน ISO ให้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็โฟกัสที่เรือแล้วก็ถ่ายจะเห็นได้ว่า background คมชัดส่วนตัวเรือก็ถือว่าออกมาได้คมชัดค่อนข้างดีนะครับ จะเห็นว่าในภาพนี้ผมไม่ได้ดึงให้ท้องฟ้าสว่างมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกะว่าตอนที่ไฟล์ RAW มันใช้งานได้เนี่ยเราจะไปลดแสงสว่างในส่วนของไฮไลท์ลงนะครับแล้วก็ไปปรับ Shadow เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยเนี่ยก็น่าจะได้ภาพที่สมบูรณ์แล้วล่ะครับ คราวนี้ก็มาถึงในช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็คือในช่วงของการจุดพลุนะครับปีใหม่ซึ่งจะเห็นได้ว่าพลุมันใหญ่แบบโอ้โหล้นเฟรมเลยฮะแต่มันก็ยังสามารถเก็บ detail ของแสงได้ค่อนข้างดีนะอันนี้ต้องบอกเลย14 บิตช่วยได้จริงๆเพราะว่าเจ้าตัวพลุสีขาวเนี่ยถ้าใครเคยถ่ายจะรู้ว่าถ้ามันระเบิดตูมเดียวพร้อมกันเนี่ยมัน over แน่นอนแต่ในนี้จะเห็นว่ามันก็ยังมีความเป็นออกเหลืองๆเทาๆของมันอยู่นะแล้วก็ตรงปลายเป็นสีแดงในขณะที่ตึกที่อยู่ด้านข้างซ้ายขวาก็ยังมีความคมชัดสวยงามนะครับความ flare ความอะไรต่างๆก็น้อยนะครับแต่หลังจากนั้นได้ไม่นานก็ควันท่วมนะครับทำให้เราถ่ายยากนิดนึง คราวนี้มาดูพลุที่เป็นสีๆบ้างดีกว่าครับแต่ตอนนี้มันจะมีปัญหาก็คือควันมันเยอะนะครับก็เลยทำให้บรรยากาศรอบๆมันยังมีควันอบอวลอยู่แต่ถ้าเราซูมมาดูพลุเนี่ยจะพบว่าเฮ้ย สีสันมันคมชัดมากเลยอะเส้นมันเห็นเป็นเส้นๆเลยนะสวยงามมากๆนะครับเห็นเป็นสีสันต่างๆซึ่งนี้ก็ต้องชื่นชมนะฮะว่ามันเก็บรายละเอียดได้ดีส่วนพลุตรงกลางที่มันสว่างแล้ว over อันนี้บอกได้เลยว่าทำยังไงก็ทำไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นพลุที่มันสว่างมากๆคราวนี้นะครับเราไปเที่ยวกันที่วัดม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งในภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันสามารถเปิดกว้างมากๆและเห็นรายละเอียดบริเวณขอบภาพเนี่ยเห็นไหม มันไม่มีอาการยืดเบลอใดๆสักเท่าไหร่เลยน้อยมากๆถ้าเทียบกับตรงกลางเนี่ยแน่นอนครับตรงกลางมันจะชัดกว่ามากอยู่แล้วอันนี้เราใช้ f ค่อนข้างแคบนะครับสังเกตจาก flare ตรงนี้จะเป็นประกายนะอันนี้ f ประมาณ 11 นะครับแต่ก็จะเห็นว่าภาพออกมาไล่โทนได้ดีตรงบริเวณรูปปั้นที่ย้อนแสงแล้วก็ตามแสงเนี่ยจะไม่ขาวจัดและไม่ดำจัดนะครับถือว่าเลี้ยงคุณภาพแสงได้ดีมากๆอย่างในภาพนี้นะครับเรียกว่าโหดสุดๆกันไปเลยนะครับก็คือถ่ายเอาพระอาทิตย์อยู่ในเฟรมเลยนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าพระนั้นก็จะย้อนแสงก็จะมีความมืดกว่าปกตินิดนึงนะฮะในขณะที่ท้องฟ้าเนี่ยตัวพระอาทิตย์ก็จะมีความสว่างจ้าเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาพระอาทิตย์เป็นหลักนะโดยการหรี่รูแสงให้มันแคบเพื่อให้มันเป็นประกายแฉกจะพบว่าเจ้าตัว 1435 ตัวนี้เฮ้ยประกายแฉกสวยประกายแฉกสวยรับได้เลยแล้วก็ความ flare ความเป็น ghost เนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยน้อยมากเห็นกลมๆนิดเดียวเองเนี่ยเห็นไหมจุดๆเล็กๆเนี่ยไม่กี่อันเองในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราใช้ RAW file ใช่ไหมครับเราจะเอาส่วนสว่างเป็นหลักแล้วก็ค่อยมาดึง Shadow ขึ้นทีหลังนะเพียงแค่นี้คุณก็ได้ภาพสวยๆละแต่ตอนนี้เรายังใช้ JPEG แบบจบหลังกล้องอยู่นะครับ ภาพนี้เนี่ยเราใช้ 14-35 นะครับโดยที่เราใช้ f ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วโฟกัสที่พระพุทธรูปนะครับก็จะพบว่าดอกไม้ที่เราเอาไปแหย่ๆอยู่ฉากหน้าเนี่ยมันก็จะได้ความนุ่มเบลอสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะแม้เราจะไม่ใช่ใช้แบบตัว 85 f 1.2 เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยดอกไม้มันจะแทรกเข้าไปไม่ได้พอใช้ LENS Wide ก็จริงนะครับแต่พอเราซูม tele ให้มันนิดๆออกมาประมาณสักช่วง wide หน่อยๆอย่างก็สามารถได้หน้าชัดหลังเบลอที่ดีพอใช้ได้แล้วครับภาพนี้คือหนึ่งภาพที่โหดนะครับเพราะภาพนี้ใช้ 14 มิลนะครับแล้วก็ใช้ f แคบโดยที่มีพระอาทิตย์สอดมาตรงมือเล็กๆนะครับให้เห็นเป็นประกายแฉกก็จะพบว่าในส่วนของ Shadow เนี่ยไม่มืดดำสนิทนะครับข้างล่างเห็นมีคนยื่นมือไปจับเนี่ยก็ถือว่าก็ยังพอเห็น detail บ้างถ้าเป็น RAW file แล้วก็ลดไฮไลท์ลงกับเพิ่ม Shadow แค่นี้ภาพนี้ก็จะถือว่าสวยงามสมบูรณ์แล้วนะครับ มาดูในภาพนี้ดีกว่าครับเราย้ายจุดนะครับมาที่บริเวณวัดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสระบุรีนะครับภาพนี้ถ่ายย้อนแสงจากตัวร่มแม่ค้านะครับเสยขึ้นไปเจอพระพุทธรูปนะครับก็โฟกัสที่หน้าของพระพุทธรูปก็พบว่าพระพุทธรูปสีขาวตัดกับสีท้องฟ้าเนี่ยไม่มีอาการขอบม่วงเลยสวยมากๆอาการ vignette ขอบมืดไม่ค่อยมีนะครับหรือบางคนเรียก vignette นะบางคนเรียก vignette บางคนเรียก vignette จริงๆมันคือ vignette นะ 14-35 ภาพนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนที่มืดเนี่ยเราไม่ได้ยิง FLASH เราไม่ได้เปิดสว่างนะครับเพราะเรายังไม่ได้แต่งใน RAW file แต่ว่าเห็นว่าโอ้โหมันสามารถเก็บ detail ในส่วนมืดนะนี่ซูมขึ้นมาเลยดอกไม้ชัดมากนะครับตรง detail ที่เป็นแปะทองก็สวยงามมากนะครับแล้วก็ดอกไม้ไม่มีอาการยืดเบี้ยวย้วยเบลอน้อยมากนะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับส่วนวิธีการโฟกัสเนี่ยอันนี้เราจะโฟกัสไปบริเวณประมาณท้องแขนนะครับก็คือระหว่างดอกไม้กับตัวหน้าพระนั่นเองนะครับเพื่อให้มันชัดทั้ง2จุดนั่นเองครับ คราวนี้นะครับมาดูในสภาพนี้นะครับเราก็เห็นว่ามีคุณลุงนะครับเดินเข้ามาแปะทอง ซึ่งอันนี้เราเวลาเก็บไฟล์ที่เป็นไฟล์ RAW นะเราจะเก็บส่วนที่สว่างเนี่ยไม่ให้มัน over จนเกินไปนะครับสามารถดูจาก histogram ได้นะครับว่าไม่ไปที่จุดล่างขวามากจนเกินไป ในภาพนี้จะเห็นว่าตรงบริเวณคอของพระเนี่ยพระศอของพระเนี่ย มีส่วนที่เป็นสว่างนิดเดียวแต่ยังไม่หลุดนะในขณะเดียวกันในส่วนของ Shadow แปลกมากเลยมันไม่ดำอีกแล้วนะมันจะออกมาเทาๆออกมาเทาๆหน่อยๆเลยทำให้ผมมั่นใจว่าภาพนี้ถ้าไปแต่ง RAW ไฟล์เนี่ยไม่น่าจะยากเพราะถ้าเราซูมขึ้นมาเราจะเห็นภาพคนที่เอามาแปะเนี่ยโอ้โหค่อนข้างออกมาแบบเห็น detail เสื้อผ้าเห็น detail ดอกไม้ชัดเลย นะอันนี้ไม่น่าจะแต่งยากเลยสบายมาก เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าตัวเลนส์ 14 35 f4 LIS จากค่าย RS นะครับซึ่งเป็นเลนส์อนุกรมใหม่ของทาง Canon ตัวนี้ขอบอกไว้ก่อนนะเล็กเบาแต่คุณภาพนี่โหคับแก้วมากๆใส่ชิ้นเลนส์พิเศษมาครบน้ำหนักก็ไม่เยอะนอกจากนั้นยังทำงานค่อนข้างแม่นยำฉับไวคุณภาพเนี่ยเรียกได้ว่าดีทุก F เลยอ่ะซึ่งเพื่อนๆเห็นแล้วคิดว่าชอบไม่ชอบอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์อยู่ที่ตรงใต้คลิปของเราได้เลยนะครับโอกาสหน้านะครับเราจะมารีวิวอุปกรณ์ที่น่าสนใจอะไรอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด่นๆพวกเรานะครับวันนี้ผมวชาติศรีต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับกับเจ้าตัว 1435 f4 LIS ตัวนี้แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ บาย
HYPER PIXEL.